หมวด สาม การทำการประมงในน่านน้ำไทย มาตรา สามสิบ บทบัญญัติในหมวดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อบริหารจัดการควบคุมและกำกับดูแลการทำการประมงและแก้ไขปัญหาประโยชน์ขัดแย้งระหว่างประมงพื้นบ้าน และประมงพาณิชย์โดยการใช้อำนาจหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุม และกำกับการทำการประมงตามหมวดนี้ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงขีดความสามารถในการผลิตของธรรมชาติโดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เพื่อหาจุดอ้างอิงเพื่อให้สามารถทำการประมงได้อย่างยั่งยืน และประชาชนมีแหล่งอาหารได้ตามสมควร มาตรา สามสิบเอ็ด ผู้ใดจะทำการประมงน้ำจืดในที่จับสัตว์น้ำ ที่เป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยใช้เครื่องมือทำการประมงตามที่อธิบดีประกาศกำหนดต้องได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ความในวรรคหนึ่งไม่ใช้บังคับกับการทำการประมงในที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มาตรา สามสิบสอง ผู้ใดจะทำการประมงพื้นบ้าน โดยใช้เรือประมงหรือเครื่องมือที่มีขนาดหรือลักษณะตามที่อธิบดีประกาศกำหนด ต้องได้รับใบอนุญาตทำการประมงพื้นบ้านจากอธิบดี หรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายเว้นแต่เป็นการใช้เรือประมงโดยใช้เครื่องมือทำการประมงประเภทที่อธิบดีประกาศกำหนดการออกใบอนุญาตตามวรรคหนึ่งต้องระบุจำนวนและประเภทเครื่องมือทำการประมง ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ทำการประมง พื้นที่การทำการประมงหรือเงื่อนไขอื่นใดที่จำเป็น เพื่อให้สอดคล้องกับแผนบริหารจัดการการประมง และในกรณีเป็นการทำการประมงโดยใช้เรือประมงให้ออกให้แก่เจ้าของเรือประมง และสำหรับเรือประมงแต่ละลำ โดยจะออกใบอนุญาตให้แก่บุคคลใดเกินจำนวนที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดมิได้ มาตรา สามสิบสาม ผู้ทำการประมงพื้นบ้าน ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการในการทำการประมงตามที่อธิบดีประกาศกำหนด ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการติดตามตรวจสอบอธิบดีจะกำหนดให้ผู้ทำการประมงพื้นบ้านต้องจัดทำสมุดบันทึกการทำการประมงซึ่งอย่างน้อยต้องประกอบด้วยประเภทและปริมาณของสัตว์น้ำ ที่จับได้และพื้นที่ที่ทำการประมงก็ได้ ผู้ทำการประมงพื้นบ้าน ต้องเก็บรักษาสมุดบันทึกการทำการประมง ตามวรรคสองไว้และพร้อมที่จะแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เมื่อนำเรือประมงกลับเข้าฝั่ง มาตรา สามสิบสี่ ห้ามไม่ให้ผู้ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพื้นบ้าน ทำการประมงในเขตทะเลนอกชายฝั่ง เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากอธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย ในการอนุญาตดังกล่าวอธิบดีจะประกาศอนุญาตให้เป็นการทั่วไปก็ได้ โดยจะกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการทำการประมงในเขตทะเลนอกชายฝั่งด้วยก็ได้ มาตรา สามสิบห้า ยกเลิก มาตรา สามสิบหก ผู้ใดจะทำการประมงพาณิชย์ต้องได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ จากอธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย การออกใบอนุญาตตามวรรคหนึ่งให้ออกสำหรับเรือประมงแต่ละลำ และในใบอนุญาตต้องระบุจำนวนและประเภท เครื่องมือทำการประมงที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ทำการประมง พื้นที่การทำการประมง ปริมาณสัตว์น้ำสูงสุด ที่อนุญาตให้ทำการประมง หรือห้วงเวลาที่กำหนดให้ทำการประมงได้ ให้สอดคล้องกับขีดความสามารถในการทำการประมง และปริมาณผลิตผลสูงสุด ของสัตว์น้ำที่สามารถทำการประมงได้อย่างยั่งยืน ที่กำหนดไว้ในแผนบริหารจัดการการประมง โดยจะออกใบอนุญาตให้แก่บุคคลใดเกินจำนวนที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดมิได้ มาตรา สามสิบเจ็ด ผู้ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ต้องจัดให้มีระบบความปลอดภัย สุขอนามัย และสวัสดิภาพในการทำงานของคนประจำเรือตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา สามสิบแปด ห้ามมิให้ผู้ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ทำการประมงในเขตทะเลชายฝั่ง มาตรา สามสิบเก้า ผู้ขอรับใบอนุญาตตามมาตรา สามสิบสอง มาตรา สามสิบห้า และมาตรา สามสิบหก ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ยังไม่ถึงห้าปีนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุด วงเล็บสอง เป็นผู้อยู่ระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตทำการประมง วงเล็บสาม เป็นผู้ที่อธิบดีมีคำสั่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บหนึ่ง หรือวงเล็บห้า และยังไม่พ้นสองปีนับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง วงเล็บสี่ เป็นผู้ที่อธิบดีมีคำสั่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บสอง และยังไม่พ้นระยะเวลาการสั่งห้าม วงเล็บห้า เป็นผู้เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตทำการประมงยังไม่พ้นห้าปีนับถึงวันยื่นคำขอรับใบอนุญาต วงเล็บหก รัฐต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศแจ้งเป็นหนังสือว่าเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตทำการประมงหรือถูกเพิกถอน ใบอนุญาตทำการประมงโดยผู้มีอำนาจของรัฐหรือองค์การระหว่างประเทศนั้น วงเล็บเจ็ด เป็นผู้เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตทำการประมงมาแล้วสองครั้งภายในห้าปี มาตรา สี่สิบ ใบอนุญาตตามมาตรา สามสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสอง มาตรา สามสิบห้า และมาตรา สามสิบหก ให้มีอายุสองปีนับแต่วันที่ออกใบอนุญาต มาตรา สี่สิบเอ็ด ให้ผู้รับใบอนุญาตตามมาตรา สามสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสอง มาตรา สามสิบห้า และมาตรา สามสิบหก นำใบอนุญาตติดไว้ในเรือประมง หรือมีบัตรที่กรมประมงออกให้ เพื่อใช้แทนใบอนุญาตติดตัวให้สามารถตรวจสอบได้ ให้เป็นหน้าที่ของกรมประมงที่จะออกบัตรสำหรับใช้แทนใบอนุญาต ให้แก่ผู้รับอนุญาต โดยบัตรดังกล่าวต้องทำด้วยวัสดุที่ป้องกันน้ำ และมีรายละเอียดของใบอนุญาตตามสมควร มาตรา สี่สิบสอง ห้ามมิให้ผู้ได้รับใบอนุญาตตามมาตรา สามสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสอง มาตรา สามสิบห้า และมาตรา สามสิบหก ดัดแปลงเครื่องมือทำการประมงให้ผิดไปจากลักษณะของเครื่องมือที่ระบุไว้ในใบอนุญาต มาตรา สี่สิบสาม ห้ามมิให้ผู้ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ทำการประมงให้ผิดไปจากที่ระบุไว้ในใบอนุญาต หรือตามที่อธิบดีประกาศกำหนดเป็นคราวๆไป การกำหนดดังกล่าวต้องให้เวลาล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน มาตรา สี่สิบสี่ ใบอนุญาตทำการประมงตามมาตรา สามสิบสอง มาตรา สามสิบหก ให้โอนกันได้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ผู้ขอรับโอนใบอนุญาต ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สามสิบเก้า วงเล็บสอง กรณีเรือประมงที่จะขอรับโอนใบอนุญาต เคยถูกใช้ในการกระทำความผิด ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง ผู้ขอรับโอนใบอนุญาต ต้องมีหลักฐานแสดงว่าเจ้าของเรือ ผู้ควบคุมเรือ หรือผู้ได้รับใบอนุญาตทำการประมงของเรือที่ใช้ในการกระทำความผิดไม่มีผลประโยชน์ได้เสีย ทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือมีอำนาจควบคุมเรือประมงดังกล่าว อีกต่อไป วงเล็บสาม เรือประมงที่จะขอรับโอนใบอนุญาตต้องไม่อยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดี วงเล็บสี่ ผู้ขอรับโอนใบอนุญาตต้องมีหลักฐานแสดงว่ามีกรรมสิทธิ์ในเรือที่ระบุไว้ในใบอนุญาตทำการประมงมาแสดงหรือตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ในการโอนใบอนุญาตให้อธิบดีออกใบอนุญาตใหม่แทนใบอนุญาตเดิม ภายใน สิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับคำขอ ใบอนุญาตที่ออกให้ใหม่ดังกล่าวให้กำหนดเงื่อนไขเช่นเดียวกับใบอนุญาตเดิม และเมื่อได้ออกใบอนุญาตให้ใหม่แล้ว ให้ใบอนุญาตเดิมเป็นอันใช้ไม่ได้ เมื่อได้รับใบอนุญาตแล้ว ให้ผู้รับโอนมีสิทธิและหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในใบอนุญาต มาตรา สี่สิบห้า ในกรณีที่มีหลักฐานจากจุดอ้างอิง แสดงให้เห็นว่าปริมาณผลิตผลสูงสุดของสัตว์น้ำมีไม่เพียงพอกับการทำการประมงอย่างยั่งยืน ให้รัฐมนตรีประกาศให้งดออกใบอนุญาตทำการประมงไว้เป็นการชั่วคราว สำหรับใบอนุญาตที่ออกไปแล้ว ให้จัดให้มีการประชุมร่วมกันระหว่างกรมประมงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ได้รับใบอนุญาตทำการประมงเพื่อพิจารณาลดปริมาณการจับสัตว์น้ำลงตามที่จำเป็น และไม่เป็นเหตุให้ผู้รับใบอนุญาตทำการประมงแล้วได้รับความเดือดร้อนเกินสมควร ในกรณีที่หาข้อยุติไม่ได้ให้รัฐมนตรีมีอำนาจลดปริมาณการจับสัตว์น้ำลงตามที่เห็นสมควรหรือจะกำหนดมาตรการอื่นให้ผู้ทำการประมงต้องปฏิบัติตามภายในระยะเวลาที่กำหนดได้ และในกรณีจำเป็นจะเสนอคณะกรรมการเพื่อให้กำหนดจำนวนเรือประมงสูงสุดที่จะพึงมีและมาตรการที่จะดำเนินการกับเรือประมงส่วนที่เกินจำนวนที่พึงมีก็ได้ มาตรา สี่สิบหก ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยเรือไทย และกฎหมายว่าด้วยการเดินเรือในน่านน้ำไทยรับจดทะเบียนเรือหรือออกใบอนุญาตใช้เรือสำหรับเรือประมงในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งเรือที่ใช้ทำการประมงเกินจำนวนที่คณะกรรมการกำหนด วงเล็บสองเรือที่อยู่ในบัญชีรายชื่อเรือประมงที่ถูกใช้ทำการประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ที่อธิบดีแจ้งให้ทราบ วงเล็บสามเรือที่เคยจดทะเบียนในต่างประเทศและมีหลักฐานว่าถูกใช้ทำการประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยเรือไทยและกฎหมายว่าด้วยการเดินเรือในน่านน้ำไทย ตรวจสอบข้อมูลการทำการประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจากรัฐเจ้าของธงก่อนรับจดทะเบียนเรือหรือออกใบอนุญาตให้ใช้เรือตามวงเล็บสาม ในระหว่างเวลาที่รัฐมนตรีประกาศให้งดออกใบอนุญาตทำการประมง หรือเมื่อเรือประมงมีจำนวนสูงหรือเท่ากับจำนวนเรือประมงสูงสุดที่จะพึงมีที่คณะกรรมการกำหนดตามมาตรา สี่สิบห้า และมีกรณีตามวงเล็บหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตามวรรคหนึ่งประกาศให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไป และให้งดรับคำขอจดทะเบียนเรือประมงจนกว่าจะได้รับแจ้งจากรัฐมนตรีหรือคณะกรรมการแล้วแต่กรณี ให้รับจดทะเบียนเรือประมงต่อไปได้สำหรับคำขอที่ได้รับไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเรือให้คืนคำขอพร้อมด้วยค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียมที่ได้รับชำระไว้ แก่ผู้ยื่นคำขอ จบหมวดสาม